สวัสดีค่ะ วันนี้ ย่าก็จะมาปลูกไอ้หอม ย่าใส่กล่องไว้งอกยาวแล้วเนี่ย มีรากแล้ว งอกแล้วด้วย มีรากแล้ว อบไว้ ย่าจะมาปลูกไว้กินใบ เนี่ย เอาปลูกไว้กินใบ อันนี้งอกยาวเลย งอกยาวเลย อ่ะ อันนี้มีรากยาวด้วย แต่อันนี้หัวใหญ่ เคยถ่ายให้ดูแล้วเนี่ย ย่าอบไว้หลายวัน รากไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ไม่งอก เพราะย่าไม่ได้ตัด ตัดตรง ตัดปลาย เดี๋ยวย่าทิ่ม ย่าจะตัดปลาย ย่าจะเอา เอาอันนี้ทิ่มก่อน เอาอันนี้ใส่ ใส่กระป๋องเนี่ย ใส่กระป๋องเนี่ยสักอันหนึ่งเนี่ย ย่าจะใส่กระป๋องเนี่ยทิ่ม ทิ่มใส่กระป๋องนี้เลย เนี่ย ย่าว่าย่าจะใส่กระป๋องเนี้ย เดี๋ยวก่อน อันเนี้ย ย่าจะลองดูว่า ว่าทำอย่างนี้แล้วมัน มันจะไอ มันจะล้มอีกไหม ย่าเคยปลูกแล้วแต่มันล้ม พอ พอยอดมันขึ้นมา มันจะล้ม เขาจะล้มเนี่ย ย่าก็เลยว่าลองกระป๋องเล็กๆแบบนี้มั่งสิ เนี่ย ย่าก็จะทิ่มไปเลย เขี่ยๆเขี่ยๆแล้วก็ทิ่มไปเลย ก้นนี้ย่าก็เอาเปลือกไข่ เปลือกไข่กับ กับปุ๋ย ปุ๋ยใบไม้กับดินเนี่ยใส่ไว้ ย่าก็เอาทิ่ม ทิ่มไปเลย เอาที่งอกเนี่ยทิ่ม มันก็คงจะขึ้นแหละ เพราะว่ามันงอกแล้ว เนี่ย ย่าจะทิ่มทีๆเลย เวลาขึ้นนะเขาจะได้ขึ้นสวยๆ ย่าจะทำไว้สวยๆ เนี่ย อ่า ทำ ทิ่มอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมาก เอาแค่เนี้ย เนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นหอมใหญ่ รากไม่ออก ไม่เอา อันนี้รากก็ไม่ออกด้วย อันนี้มันหอม หอมหัว หอมแดง หอมหัวเล็ก นี่รากยาว อึ๊บบึ๊บเลย ย่าจะลองดู จะเอาใบไว้ เวลาต้มจืดอ่ะ มันไม่มีใบ ไม่มี ไม่มีต้นหอมผักชี ย่าก็เนี่ย ถ้าได้ตรงนี้ย่าก็จะได้เอาไว้กิน แต่ปลูกแล้วมันล้ม เวลาพอมันขึ้น มันขึ้นแล้วมันล้ม ย่าก็ไม่รู้ อันนี้เน่า ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวดูอันนี้สิ อันนี้หัวใหญ่มาก ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเอาที่มันรากออก นี่รากออก อันนี้ รากออกแล้ว อืม ทิ่มไปเลย เดี๋ยวว่าเต็มละ เต็มกระป๋อง กระป๋อง ก็เดี๋ยวเอาอีกกระป๋อง ค่อยปลูกอีกกระป๋อง ให้รากออกอีกหน่อยกัน ตั้งๆมันไว้อย่างเงี้ยแหละ อืม เดี๋ยวพอออกใบ แต่เขาก็ปลูกง่ายนะหัวหอมอะ แต่ทีนี้เขาจะ เขาจะชอบต้นล้ม พอเราออกต้นมาแล้วชอบล้มอ่ะ อืม เอาแค่นี้แหละ ได้แค่นี้ นี่อันนี้ อันนี้ออกรากไหม โอ้โห อันนี้เน่า ใช้ไม่ได้ใส่บ่มไว้นานนะเน่าเลย อันนี้ออกรากอยู่ อันนี้ลองทิ่มดูสิ อันนี้ออกรากอยู่ เดี๋ยวค่อยหากระป๋องมาทิ่มใหม่ เนี่ย อันนี้ย่าก็ อืม อันนี้กระโดดขึ้นมาเลย กดไปเลย เนี่ย ปลูกแค่นี้แหละ ป้าจะปลูกไว้กิน ไว้ทอดไข่ก็ได้ ไว้ต้มจืด ไอ้ใบมันปลูกไว้กินใบเฉยๆ แล้วจะลองดูว่าต้นจะล้มอีกไหม เดี๋ยวค่อยเอาหาถุงมาประคองไว้ พอเรามันออกใบสูงๆอ่ะ หา หาถุงมาประคองไว้ เดี๋ยวเอาดินมากบหน่อย เนี่ย ก็วันนี้ย่าก็มานำเสนอ เดี๋ยวย่าจะเอาดินมากบหน่อย อันนี้ย่าก็เอาดินมากบหน่อยเนี่ย ดินอยู่กระถางนี้ เอาดินมาโรยๆข้างๆหน่อย เพื่อให้มีดินเข้าไป เขาจะได้แบบรากจะได้ไม่ลอย ก็จะลองเอาดินมากบก่อน เออ เนี่ยโรยไปข้างๆเลย เออ เอาดินมากบ โรย เวลาต้มจืดเนี่ย ไม่ค่อยมีต้นหอมผักชี เอาอย่างเดียวเลยจ้างรถไปซื้อ มันก็เลยไม่ใช้ มันไม่คุ้มกัน อืม มันไม่คุ้ม ย่าก็เลยแบบไม่ได้จ้างรถไป ก็ไม่ต้องใส่ เนี่ย ย่าก็จะโรยโรย โรยไปให้แบบ แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมาฉีด เดี๋ยวไม่ต้องรดน้ำแฉะ แบบคำๆดู ถ้าแฉะเราก็ไม่ต้องรด ไว้ในแบบนี้หน้าฝน ย่าต้องเอามาปลูกในบนโต๊ะในบ้านเนี่ย ฝนตกอยู่ตอนนี้กำลังฝนตกอยู่ ย่าก็เลยต้องมาปลูกในบ้านเนี่ย มาทำบนโต๊ะ เพราะว่าเอามันไม่ต้องใช้ดินอะไรเยอะแยะไง ย่าก็เลยเอามาปลูกในบ้าน ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย เนี่ย เอาแกเกลี่ยให้ทั่วๆกันหน่อย เอากลับมาเท้านั่นหน่อย เอาละ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็จะมาปลูกหอมให้ดู แค่นี้แหละค่ะ เนี่ย อันนี้มิดไปหน่อยละ มาปลูกหอมให้ดูว่าถ้าปลูกหอมแล้ว จะเอาใบไว้กิน เนี่ย เอา เอากระป๋อง กระป๋องแบบนี้ปลูก เขาจะได้ไม่ล้ม ก็จะดูว่าจะล้มไหม เวลาออกต้นมา แล้วต้นสูงแล้วเขาชอบล้ม ทีนี้ย่าก็เลยมาคิดว่าเอากระป๋องแบบนี้ว่ามันสูง มันก็อาจจะไม่ล้ม เพราะว่าเอาทำลึกๆหน่อย ก็ลองดู เนี่ยวันนี้ก็ย่าก็จะมานำเสนอแค่นี้แล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะจ๊ะ ย่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ